ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบใดโดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัทผู้สนใจใคร่ในการศึกษาธรรมะ ใคร่ในการฟังธรรมะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่9นะจะ ขอมาเล่าต่อไปนะ ภพมนุษย์เนี่ยคือภพที่เปรียบเสมือนบรรดาผู้ให้กำเนิดเรานะตัวเรานะในภพภูมิต่อไปนะในภพภูมิต่อไปนั้นเป็นบรรดาที่ให้กำเนิดเราในภพภูมิต่อไปว่าเราจะมาใช้ชีวิตในโลกนี้แล้วเนี่ยจะรู้ตัวก็ตาม ไม่รู้ศึกษาไม่รู้ไม่ศึกษาอะไรเลยก็ตามนะไม่ศึกษาในเรื่องบุญนะไม่ศึกษาในเรื่องกรรมนะไม่ศึกษาในเรื่องบาปนะไม่ศึกษาในเรื่องบุญก็ตาม ก็ต้องมาเปลี่ยนถ่ายเพื่อไปภพต่อไปตาม แรงแห่งบุญตามกำลังแห่งบุญกุศล ตามแห่งกรรมดีหรือกรรมไม่ดีนะ กุศล บุญก็เรียกว่าเป็นกุศลนะ บาปก็เป็นเรียกว่าอกุศลนะหากว่าท่านเลือกภพภูมิที่จะไปอยู่ได้แล้วนะหากว่าท่านเนี่ยเลือกภพภูมิที่จะไปอยู่ได้แล้ว แต่ว่ายังรักการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะยังไม่อยากนิพพานนะยังไม่อยากไปนิพพานจงศึกษาหาหนทางวิธีปฏิบัติที่จะไปให้ถึงภพนั้นๆเนี่ย ถ้าท่านยังกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะต้องมีวิธีเช่นใดเช่นถ้าไม่มีศีลนี่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกไหมก็ขอบอกว่าได้เลยว่าไม่ได้นะ จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้นจะต้องมีศีลห้านะมีศีลห้ามีทานเล็กน้อยอะไรบ้าง มีการรักษาศีลอย่างดีนะมีทานบ้างนะ และเฝ้าอธิษฐานจิตนะทุกวันเลยทุก บุญที่เราทำบุญนะทำทุกครั้งที่เราทำกุศล ทำความดีนะอยากเกิดเป็น มนุษย์นะอยากเกิดเป็นมนุษย์อีกต่อไปก็ขอให้เราอธิษฐานจิตขอกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะขอเกิดเป็นลูกเศรษฐี ลูกมหาเศรษฐีลูกชนชั้นกลางอะไรก็ว่าไปนะ ก็อธิษฐานจิตไปอยากเกิดเป็นเทวดานะตามลำดับชั้นไปเนี่ย ให้ไปละนิพพานนะถึงดีก็ไม่อยากไปละนะยังอยากเกิดอยู่อีกนะก็จงศึกษาหาหนทางนะที่จะเป็นเทวดาเอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะเทวดานะจะเป็นอย่างไรบ้างนะทางไปสู่ภพภูมิเทวดาเนี่ย ก็คือต้องให้ทานบ่อยๆนะให้ทานประจำ รักษาศีลอุโบสถนะศีลอุโบสถไม่ใช่ศีลห้านะศีลแปดนะศีลอุโบสถคือศีลแปด แล้วก็มี อธิษฐานจิตนะถึงภพ หรือชั้นของเทวดาเนี่ยที่เราอยากจะไปเป็นสหายของ เทวดาในชั้นนั้นๆเช่นอยากเป็นสหายของเทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ย ก็อธิษฐานจิตว่าด้วยอานิสงส์แห่งผลบุญนี้แห่งกุศลกรรมดีนี้ หลังจากที่ข้าพเจ้าทำกาลตายไปนะขอเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา ชั้นดาวดึงส์นะก็อธิษฐานจิตไปจากเป็น สหายของเทวดาชั้นดุสิตก็ อธิษฐานจิตไปก็อธิษฐานเช่นนี้ อยากเกิดเป็นพระพรหม อยากเกิดเป็นพระพรหมเอ๊ะมีศีลแปดนี้ไปได้ไหมให้ทานรักษาศีล ไม่มีการนั่งสมาธิเลยเนี่ยไปได้ไหมไม่ได้นะก็ต้องทำฌานนะทำฌานนะทำ สมาธินะทำให้ได้ฌานก่อน แล้ว อธิษฐานนั้นอธิษฐานอย่างเดียวไม่ได้ไปทำแค่ทานทำแค่ รักษาศีลเนี่ยไม่ได้ไปต้องมีฌานนะเช่นปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานจตุตฌานนะแล้วก็เข้าออกบ่อยๆหัดเข้าออกฌานบ่อยๆนะจนชำนาญไม่ให้ฌานนั้นเสื่อมเมื่อทำกาละตายลงไปก็จะไป ดัง ตามกำลังแห่งฌานนะฌานกุศลนะเป็นอนันตริกรรมเป็นกรรมหนักเป็นกุศลกรรมดีนะซึ่งจะมีอำนาจฤทธิ์แรงมากเป็นอนันตริกรรมกรรมหนักเลยกรรมหนักฝ่ายกุศล ก็ถ้าเราสำเร็จปฐมฌานชั้นสามัญก็จะไปเกิดเป็น พรหมบริษัทชาภูมินะถ้าเราเกิดเป็นพระสำเร็จปฐมฌานนะชั้น มัชฌิมะชั้นปานกลางก็จะเกิดเป็นพรหมชั้น ปโรหิตาภูมิเช่นถ้าสำเร็จปฐมฌานเนี่ยได้ฌานที่หนึ่งเนี่ย ก็จะไปเกิดเป็นมหาพรหมาภูมินะชั้นปณิตะนะถ้าฌานชั้นปณิตะชั้นสูงสุดนะก็ประมาณนี้ ใครอยากเนี่ยเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเนี่ยสัตว์นรกนะสัตว์เดรัจฉาน ทำไมถึงจะได้ไปเนาะแต่คงไม่มีใครอยากไปอะเนาะไม่ต้องบอกกันมากนะอยากเป็นเปรตก็ต้องละโมบนะละโมบโลภโมโทสันนะเอาของวัดนะเอาของพระยกกำลังเข้าไปยึดอำนาจ การปกครองของสงฆ์ของพระ แล้วก็แถไถไปต่างๆนานาก็ได้เกิดเป็นเปรตสมใจนะไม่ยอมรับอำนาจของสงฆ์นะของเจ้าอาวาส จะตั้ง คนใหม่เข้ามาเป็นกรรมการอะไรก็ขวางผลประโยชน์ของตนต่อต้านทุกรูปแบบนะข่มขู่กรรโชกสงฆ์พระสงฆ์สารพัดเด็กนะ ข่มขู่เจ้าอาวาสเจ้าสารพัดนะหาวิธีหาให้อยู่ไม่ได้มั่ง ก็ได้เป็นเปรตสมใจนะเมื่อทำกระตายลงไปก็จะเข้าสู่ภพสวรรค์นะ ไอ้ภพเปรตนะภพภูมิเปรตต่อไปนะซึ่งผู้บรรยายก็ตั้งใจว่าจะทำการค้นคว้าให้ถึง31ภพภูมินะก็สำเร็จไปแล้ว26ภพภูมินะสำเร็จไปแล้ว26ภพภูมิยังเหลือภพมนุษย์นะเปรตนะอสุรกายเดรัจฉานและสัตว์นรกนะ ก็เหลืออีกประมาณ5ภพภูมิก็จะครบ31ภพภูมิก็ขอให้ท่านผู้ติดตามนะจงติดตามเอาคอยฟังกันต่อไปนะ เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาลาละดาบสนะกาลามโคตรและอุทกดาบสกาลามโคตรจะเป็นหนักไปในทางของอาลาละดาบสกาลามโคตรมากกว่านะดังได้สดับมานะการเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแห่งเราทั้งหลาย พระองค์ทรงมีพระมหากรุณา โปรดประทานปฏิญญาแก่ท่านท้าวสามบดีมหาพรหมเพื่อที่จะแสดงพระธรรมเทศนา โปรดเวไนยสัตว์ได้รับรสอมตะธรรมเห็นแจ้งในพระนิพพานแล้ว การครั้งนั้น พระองค์จึงทรงมีพระพุทธดำริว่า ตถาคตจะไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดผู้ใดก่อน ก็ได้ผู้ใดจักมีปัญญาหยั่งรู้ซึ่งพระโลกุตตรธรรม อันแสนจะลึกล้ำนี้ได้โดยฉับพลัน ลำดับนั้นสมเด็จพระพุทธองค์ก็ทรงพิจารณาเห็นว่า ท่านอาฬารดาบสกาลามโคตร ผู้เป็นครูแห่งตถาคตนั้นเป็นชาติบัณฑิตทั้งมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดและเฉียบแหลม เป็นนักปราชญ์มีสันดานเบาบางจากธุลีกิเลสนะแต่เมื่อทรงทราบว่าครูของท่าน ได้เสียชีวิตไปแล้วก็พลันให้เสียใจหนักหนา เพราะผู้บำเพ็ญจนได้สมาบัติ8หรือฌานที่8นั้น รับแค่พระธรรมเทศนาแค่ชี้ทางเท่านั้น อีกนิดเดียวนะก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ได้ท่านจึงเสียใจเสียดายเป็นหนักหนากับท่านอาฬารดาบสกาลามโคตร ต่อไปจะเล่าเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพระมหาบุรุษที่เกี่ยวข้องกับพระ อาฬารดาบสนะ ตอนที่พระองค์ออกบรรพชานะเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงเป็นผู้มีพระบารมีอันบริบูรณ์ ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงพรั่งพร้อมด้วยสุขสมบัติมหาศาลก็ไม่ได้พอพระทัยในชีวิตคฤหัสถ์ พระองค์ยังทรงมีพระทัยฝักใฝ่ใคร่ครวญถึงสัจธรรมที่เป็นเครื่องนำทางซึ่งความหมดทุกข์อยู่เสมอ พระองค์ได้เกิดเสด็จประพาสนะอุทยาน แต่ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บ คนตายและบรรพชิต พระองค์จึงสังเวชพระทัยในชีวิต และพอพระทัยในเพศบรรพชิต และมีพระทัยแน่วแน่ที่จะทรงออกผนวช เพื่อแสวงหาโมกขธรรมอันเป็นทางดับทุกข์ถาวรพ้นจากสังวัฏสงสาร ไม่กลับมาเวียนว่ายแต่เกิดอีกนะพระองค์จึงตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวช โดยพระองค์ทรงม้ากันตกะพร้อมด้วยกับนายชนะ มุ่งสู่แม่น้ำอโนมาธนีนะอโนมา นาทีแคว้นมระ รวมระยะทาง30 โยชน์ก็คือประมาณ480 กิโลเมตร เสด็จข้ามฝั่งแม่น้ำอโนมานาที แล้วจึงทรงอธิษฐานเพศเป็นบรรพชิต แล้วทรงมอบหมายให้นายชนะนำเครื่องอาภรณ์และ ม้ากันตกะกลับสู่นครกบิลพัส เมื่อเอาบวชแล้วเนี่ยก็ ภายหลังที่ทรงผนวชนะพระองค์ก็ได้ประทับอยู่ณ อนุปิยะอัมพวันแคว้นมัลละเป็นเวลา7 วัน จากนั้นก็เสด็จไปยังกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ พระเจ้าพิมพิสารได้เสด็จมาเฝ้าพระองค์ณ เงื้อมเขาปันทวะนะ ได้ทรงเห็นพระจริยาวัตรอันงดงามของพระองค์แล้วก็ทรงเลื่อมใส ทรงทราบว่าพระสมณะสิทธัตถะนั้นทรงเห็นโทษในกาม เห็นทางออกบวชเป็นทางอันเกษม จะจาริกไปเพื่อบำเพ็ญเพียรและทรงยินดีในการบำเพ็ญเพียรนั้น พระเจ้าพิมพิสารได้ตรัสว่าท่านจักเป็นพระเจ้าแน่นอน และเมื่อได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วขอได้โปรดเสด็จมายังแคว้นของหม่อมฉันเป็นแห่งแรก พระองค์ก็ทรงถวายปฏิญญาแด่พระเจ้าพิมพิสารว่าจะกลับมา นะเหมือนดังท่านอาฬารดาบสกาลามโคตรและอุทกดาบสกาลามโคตร ผู้เคยเป็นครูของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราในสมัยที่พระพุทธองค์กำลังแสวงหาโมกขธรรมนะ การที่ท่านอาจารย์ทั้งสองนี้ ได้บังเกิดในอรูปภพนะทำให้พลาดโอกาสนะที่จะได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐจากพระพุทธองค์ ต้องไปเสวยสุขปาณีตเป็นเวลายาวนานนับหมื่นหมื่นมหากัปนะจากนั้นจะต้องกลับมาเกิดใหม่เพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์โดยไม่ได้ว่าเมื่อไรจึงจะได้สมาพุทธเจ้าองค์ต่อไป เรื่องที่ท่าน เรื่องของท่านเนี่ยจึงเป็นที่น่าเสียดายว่าเมื่อพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว หลังจากรับการอาราธนาจากท้าวสามบดีพรหมพระองค์ก็ทรงดำริจะโปรดเป็นนายสัตว์ให้ได้รับรสอมตะธรรม เห็นแจ้งในพระนิพพานตามพระองค์ทรงดำริว่าตถาคตจักไปแสดงพระสัทธรรมโปรดผู้ใดก่อน ใครหนอจะมีปัญญาหยั่งรู้โลกุตตรธรรมอันแสนจะลุ่มลึกได้โดยฉับพลัน เมื่อพระองค์ทรงพิจารณาแล้วเห็นว่า ท่านอาฬารดาบสการามโคตนะ ผู้เคยเป็นครูของเราเป็นบัณฑิตชาติทั้งมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมเป็นนักปราชญ์มีธุลีคือกิเลสเบาบาง ควรที่จะไปแสดงธรรมโปรดดาบสนั้นก่อน แต่เมื่อพระองค์ทรงสอดส่องด้วยธรรมจักษุนะด้วยข่ายพยานของพระองค์ ก็ทรงเห็นแจ้งประจักษ์ว่าท่านอาจารย์ได้ละโลกนี้ไปแล้วได้7 วันแล้ว บัดนี้ได้ไปเกิดบัดเป็นอรูปพรหมผู้วิเศษอยู่ที่อากินจัญญายตนะภูมินะ คืออรูปพรหม อรูปพรหมชั้นที่3นะซึ่งมีอายุยืนนานถึง 60,000 มหากัปนะกำลังเสวยฌานสุขอยู่ในที่นั้นเสร็จแล้ว ครั้นทรงสอดส่องด้วยธรรมจักษุญาณอย่างแจ้งประจักษ์เช่นนี้จึงมีพุทธดำริต่อไปอีกว่าน่าเสียดายท่านอาฬารดาบสการามโคต ถ้ามีชีวิตคอยท่าตถาคตอยู่สักอีกสัก7 วันเนี่ย ก็จะได้สดับพระธรรมเทศนา ก็จะพลันได้บรรลุธรรมาภิสมัยจากนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสด้วยพุทธจักษุต่อไปว่ามีใครหนอที่จะสามารถตรัสรู้มรรคผลได้โดยฉับพลัน ทรงระลึกถึงท่านอุทกดาบสการามบุตรนะว่าครูของตถาคตอีกผู้หนึ่งเนี่ยซึ่งมีนามว่า อุทกดาบสรามบุตรก็เป็นนักปราชญ์นะมหา เมธาวีมีอวิชชาเบาบาง ควรที่ตถาคตจะไปแสดงพระสัทธรรมเทศนาโปรดดาบสนั้นก่อน ในขณะนั้นเองนะก็มีเทวดาองค์หนึ่งมากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้วิสุทธิ์นะ บัดนี้ดาบสผู้เคยเป็นครูของพระองค์ดับขันไปเสียแล้ว เมื่อเวลาพลบค่ำนี้เองนะพระองค์ได้สดับดังนั้น จึงทรงส่องพระญาณไปก็ทรงเห็นแจ้งประจักษ์ว่าท่านอุทกดาบสรามบุตรนั้น ได้ละโลกนี้ไปเมื่อเวลาพลบค่ำตามคำบอกของเทวดา และบัดนี้ได้ขึ้นไปอุบัติเป็นอรูปพรหมผู้วิเศษที่เนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิคืออรูปพรหมชั้นที่สี่มีอายุยืน ถึง 84,000 มหากัปกำลังสถิตเสวยสุขอยู่ในที่นั้น และเข้าใจว่านี่คือที่สุดของการเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะ ครั้นทรงตรวจดูด้วยพุทธจักษุเมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วก็ทรงมีพระพุทธดำริว่า ชิบหายใหญ่แล้วนะน่าเสียดายจริงเนาะท่านอุทกดาบสรามบุตรผู้เป็นครูของตถาคตนี้ ถ้ามีชีวิตคอยท่าตถาคตอีกสักหน่อยได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนาก็จะพลันได้บรรลุธรรมาภิสมัยมีพระนิพพานเป็นที่ไปอย่างแน่นอน ปรากฏว่าบุรพาจารย์ทั้งสองท่านนี้นับว่าเป็นบุคคลผู้พลาดโอกาสอย่างใหญ่หลวงแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้วแต่ท่านก็มาละสังขารไปเสียก่อนทั้งที่ยังไม่ได้หมดกิเลส เพราะเหตุที่อรูปฌานไม่เป็นนิยานิกธรรมคือไม่เป็น ธรรมเนี่ยที่สามารถนำสัตว์ออกจากทุกข์ในวัฏสงสารได้ จึงยังเป็นชนภายนอกพระพุทธศาสนาและเสื่อมสูญจากอุดมประโยชน์คือมรรคผลนิพพานเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงรำพึงดังที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละนะการแสวงหาธรรมเนี่ยระยะแรกๆนะหลังจากทรงผนวชเนี่ยสมณะทิฏฐะเนี่ยได้ทรงศึกษาในสำนัก อาฬารดาบสกาลามโคตรและอุทกดาบสรามบุตรณกรุงราชคฤห์แคว้นมคธพระองค์ได้ทรงประพฤติพรหมจรรย์ในสำนัก ของอาฬารดาบสกาลามโคตร คือทรงได้ทุติยฌานตติยฌาน อากาสานัญจายตนะฌานวิญญาณัญจายตนะฌานและอากินจัญญายตนะฌาน ส่วนการประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักอุทกดาบสรามบุตรนั้น ทรงได้สมาบัติ8คือเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนะทาบฌานที่หนึ่งคือปฐมฌานนั้นพระองค์ก็ทรงได้ขณะนั่งประทับสมาธิเจริญอานาปานสติกรรมฐานอยู่ใต้ต้นว่า เนื่องในพิธีพระราชพิธีเนี่ยวัปปะมงคลก็คือวันแรกนาขันเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ ในความอายุยืนของพระพรหมเนี่ย บางรูปก็อายุ1 มหากัปบางรูปก็4 มหากัป8 มหากัปตามระดับฌานไปนะเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันนะจนถึงสูงสุดเลย 84,000 มหากัปเนี่ยอยากจะรู้ว่ามหากัปหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยใน ขณะที่เราเรียกเนี่ยกับที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าภัทรกัปในพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าสี่พระห้าพระองค์นะ 5 พระองค์นะ5 พระองค์จะเป็นกัปที่เจริญนะ ค่ากัปที่ภัทรกัปของเราเนี่ย พระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้แล้วเนี่ย ก็ยังจะดำเนินต่อไปนะจนเมื่อ โลกนี้ได้แตกทำลายนะได้แตกทำลายไปนะด้วยไฟด้วยน้ำด้วยลมหรือด้วยลมก็ตามเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งมหากัปนะแล้วก็จะเกิดโลกขึ้นใหม่ก็จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นะพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีกต่อไปนะก็คือจะมีพระรามนะพระราม จะมาตรัสรู้นะพระเจ้าปเสนทิโกศลก็จะเป็น จะมาตรัสรู้อีกนะก็จะเป็นเช่นนี้แหละ เขาเรียกก็อีกกัปหนึ่งมาเรียกว่าหนึ่งมหากัปหนึ่งแล้วก็เรียกให้เข้าใจได้ง่าย กัปของเราที่อยู่เนี่ยมี64อันตรกัปนะภัทรกัปมี64อันตรกัปนะเราเกิดอยู่ในกัปที่ประมาณ53หรือ52เนี่ยจำไม่ได้นะและพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยก็จะมาเกิดนะจะมาตรัสรู้ในช่วงที่อันตรกัปที่60นะประมาณที่60นะ เนี่ย มันยาวนานอันตรกัปหนึ่งเนี่ยก็จะมีอายุของมนุษย์ต่ำสุดนะลดลงต่ำสุดถึง10 ปีและจะขึ้นสุด สิ้น สูงสุดเนี่ยจะต้องเป็น ล้านล้านปีนะเป็นอสงไขยปีนะ ก็มันเกินแสนนะเกินแสนเกินล้านปีจนนับประมาณไม่ได้นะก็ เปรียบเทียบให้รู้แล้วก็จะเกิดกัปใหม่ขึ้นมา กัปที่จะไม่มีพระเจ้าเนี่ยอันตรกัปที่ไม่มีพระเจ้าแล้วก็จะมีพระ ปัจเจกพระเจ้ามาตรัสรู้แทนนะจนกว่าพระศรีอริยเมตไตรจะมา ประกาศพระศาสนานะ เขานับว่าเป็นเรื่องที่เสียดายนัก คืออุทกดาบสเนี่ยอาราดาบสเนี่ยก็ จะมีอายุยืนนานยิ่งนักก็คือพระเจ้าผ่านไปเป็นร้อยองค์นะเป็นร้อยพระองค์เนี่ยก็ยังไม่สามารถกลับมาพบนะกลับมาเกิดเนี่ย เป็นมนุษย์ได้นะเพราะว่าเสวยอายุยาวนานยิ่งนักเพราะผลอานิสงส์ผลบุญที่เป็นว่าอนันตริยกรรมกรรมหนักนะของฝ่ายกุศลนะจะต้องไปเกิดเป็นนั้นก็เสียเวลาสิ้นชาติเกิดเป็นอันมากก็ไปนั่ง เป็นอรูปพรหมนะ สวยสุข ก็อยู่อย่างนั้นไปอย่างนั้นแหละนะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายพระพุทธเจ้าจึงว่าน่าเสียดายหนักหนานะ ต่อไปก็เป็นเรื่องเล่าของในสำนักอาฬารดาบสนะพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสว่าอัคคิเวสนะนะในปราสิสูตรนะหน้า300ข้อที่277นะอัคคิเวสนะนะในกาลต่อมาเมื่อเรายังหนุ่มแน่นแข็งแรงมีเกศาดำสนิทอยู่ในปฐมวัยนะเมื่อพระราชมารดาและพระราชบิดาไม่ทรงปรารถนาได้ผนวด มีพระพักตร์นองด้วยน้ำพระเนตรส่งกันแสงอยู่จึงโกนผมและหนวดนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส ออกจากวัง ผนวดเป็นบรรพชิตเมื่อผนวดแล้ว ก็แสวงหาอะไรไม่เป็นกุศล อะไรเป็นกุศลนะขณะที่แสวงหาทางอันประเสริฐคือความสงบสุขซึ่งไม่มีทางอื่นยิ่งกว่า นั้นได้เข้าไปหาอาฬารดาบสกาลามโคตรแล้วกล่าวว่า ท่านกาลามะข้าพเจ้าปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ เมื่อเรากล่าวอย่างนี้อาฬารดาบสนะกาลามโคตรจึงกล่าวกับเราว่าเชิญท่านอยู่ก่อนธรรมนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับธรรมที่วิญญูชนจะพึงทำให้แจ้งโดยปัญญาอันยิ่งเองตามแบบเทวอาจารย์ของตนเข้าถึงอยู่ได้ ในเวลาไม่นานจากนั้นไม่นานเลยเราก็เรียนรู้ธรรมนั้นได้อย่างรวดเร็ว ได้ชั่วขณะปิดปากและจบเจรจาปราศัยเท่านั้นเองพระเจ้าก็สำเร็จละก็กล่าวญาณวาทะและเถระวาทะได้ทั้งที่เราและผู้อื่นก็ทราบชัดว่า เรารู้เราเห็นเราจึงคิดว่าอาฬารดาบสกาลามโคตรนำประกาศธรรมนี้ โดยเหตุเพียงความเชื่ออย่างเดียวว่าเราทำให้แจ้งโดยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ก็หาไม่ได้แต่อาฬารดาบสกาลามโคตร ยังรู้เห็นธรรมนี้ ด้วยอย่างแน่นอน จากนั้นเราจะเข้าไปหาอาฬารดาบสกาลามโคตรแล้วจึงถามว่าท่านกาลามะท่านประกาศธรรมนี้ ว่าข้าพเจ้าจะทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ เมื่อเราถามอย่างนี้เนี่ยท่านอาฬารดาบสนากาลามโคตรจึงประกาศ อากินจัญญายตนะสมาบัติแก่เราเราจึงคิดว่าไม่ใช่แต่อาฬารดาบสกาลามโคตรเท่านั้นที่มีศรัทธาแม้เราก็มีศรัทธาไม่ใช่แต่อาฬารดาบสกาลามโคตรเท่านั้น ที่มีวิริยะแม้เราก็มีวิริยะ ไม่ใช่แต่อาฬารดาบสกาลามโคตรเท่านั้นที่มีสติแม้เราก็มีสติไม่ใช่แต่อาฬารดาบสกาลามโคตรเท่านั้นที่มีสมาธิแม้เราก็มีสมาธิไม่ใช่แต่อาฬารดาบสกาลามโคตรเท่านั้น ที่มีปัญญาแม้เราก็มีปัญญาทางที่ดีเราควรบำเพ็ญเพียรเพื่อทำให้แจ้งธรรมที่อาฬารดาบสกาลามโคตรประกาศว่า ข้าพเจ้าทำให้แจ้งโดยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่จากนั้นไม่นานเราก็ทำให้แจ้งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่จากนั้นเราจึงเข้าไปหาอาฬารดาบสกาลามโคตรแล้วถามท่านว่า ท่านกาลามะท่านประกาศว่า ข้าพเจ้าทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ด้วยเหตุเพียงเท่านี้หรือ อาฬารดาบสกาลามโคตรตอบว่าท่านผู้มีอายุเราประกาศว่าข้าพเจ้าทำให้แจ้งโดยธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลเราจึงกล่าวว่าท่านกาลามะ แม้ข้าพเจ้าก็ทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญายิ่งเองเข้าถึงอยู่ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ อาฬารดาบสกาลามโคตรกล่าวว่าท่านผู้มีอายุเป็นลาภของพวกข้าพเจ้านะพวกข้าพเจ้าได้ดีแล้วที่ได้พบเพื่อนพรหมจารีเช่นท่านเพราะข้าพเจ้าประกาศว่าข้าพเจ้าทำให้แจ้งโดยธรรมใดด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ท่านก็ทำให้แจ้งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ท่านทำให้แจ้งโดยธรรมใดด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ข้าพเจ้าก็ประกาศว่าข้าพเจ้าทำให้แจ้งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ ข้าพเจ้าทราบธรรมใดท่านก็ทราบธรรมนั้นท่านทราบธรรมใดข้าพเจ้าก็ทราบธรรมนั้น เป็นว่าข้าพเจ้าเป็นเช่นใดท่านก็เป็นเช่นนั้น ท่านเป็นเช่นใดข้าพเจ้าก็เป็นเช่นนั้นมาเถิดนะมาเถิดบัดนี้เราทั้งสองคนจะอยู่ร่วมกันบริหารคณะนี้อัคคิเวสนะอาราดบทการามโคต ทั้งที่เป็นอาจารย์ของเราก็ยกย่องเราเป็นศิษย์เนี่ยให้เสมอกับตนและบูชาเราด้วยการบูชาอย่างดีด้วยประการอย่างนี้ แต่เราคิดว่าธรรมนี้ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อคลายกำหนัดเพื่อความดับทุกข์เพื่อความสงบระงับเพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพานเป็นไปเพียงเพื่อเข้าถึงอากินจัญญายตนะสมาบัติเท่านั้นเราไม่พอใจเบื่อหน่ายธรรมนั้นจึงลาจากไปเมื่อสำเร็จการศึกษาจากทั้งสองสำนักนี้แล้วเนี่ยพระองค์ก็ทรงทราบว่านี่ใช่หนทางพ้นทุกข์บรรลุพระโพธิญาณได้ตามที่ทรงมุ่งหวังพระองค์ก็จึงทรงลาอาจารย์ท่านอารันดบทและอุทกดาบส เสด็จไปยังใกล้แม่น้ำเนรัญชราที่ตำบล รุเวลาเสนานิคมกรุงราชคฤห์แคว้นมคธทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ตรัสรู้ก็ได้พูดถึงกันเรื่องถึงเรื่องพรหมโลกเนี่ยเป็นเวลานานพอสมควรอยู่ก็ในระยะเวลาอันยาวนานนี้เราได้พูดกันถึง ชั้นแห่งพรหมโลกต่างๆเนี่ยพร้อมทั้งสภาพความเป็นอยู่แห่งเหล่าพระพรหมตลอดถึงปฏิปทาที่จะนำไปสู่พรหมโลกและอายุแห่งพระพรหมมาเป็นลำดับ บัดนี้ก็ถึงลำดับเรื่องสุดท้ายนะก็เป็นอันถึงจุดมุ่งหมายแห่งการพัฒนาพรหมภูมิปฏิปทานะพรหมภูมิปฏิปทาหวังว่าท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายคงเจริญขันติวิริยะอดทนภาคเพียรติดตามกันอีกต่อไปนะก็วันนี้อาตมาภาพก็บรรยายธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ตอนต่อไปคลิปต่อไปก็เป็น ทางสู่พรหมโลกก็คือวิธีปฏิบัติวิธีอะไรอย่างนี้นะเข้าสู่พรหมโลกนะก็คอยฟังกันต่อไป